สวัสดีครับพ่อเสี่ยงสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดี
ครับ
เสียงครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อเสียงสวัสดีค่ะ
ครับครับครับอ่าเจริญเจริญ
สวัสดีค่ะพ่อเที่ยงค่ะ
พ่อเสียงอาจารย์ใหญ่เนาะครับพ่อเทือง
สิว่าหัวหน้าผีก็ได้คือกันเด้
ว้ายสุดยอดครับฝันแม่นนำ
ฝันแม่น
ครับ
แต่ว่าเกี่ยวกับคนตายตลอดเนาะพ่อเนาะ
จักมันเป็นจั่งซั้นมันมีแต่พวกมันมันบ่ได้เกี่ยวมีแต่พวกนี้มาบอกมีแต่พวกคนตายคันไปงานศพเขาก็คำมาว่าฝันเกี่ยวคุกศพเลยมันบ่ได้ไป
เออ อืม ก็ยอม ก็ยอมรับอยู่พี่น้องเพิ่นก็ตายดู๋ดู
อืม
เออ
ครับ
เออ
อันนี้ก็ข่าวว่าเสียชีวิตอีกที่บ่ครับ
นี่ก็เสียชีวิตอีก
โอ้
นี่ก็ตาย
อืม
นี่หมอนี่ก็ไปงานศพบางมื้อวันพฤหัสไปมาไปพฤหัสบางบางผ่านมาหั่น
อืม
อืมครับครับ
มาแล้วมาฝันเกี่ยวมามาบอกเด็กอีกอ้าวกูเนี่ย
เพิ่นเป็นหยังครับเพิ่นเป็นหยังครับจั่งเสียชีวิตนี่เว้าสาเหตุ
คันสิเว้าง่ายคันเว้าคือเฮาเว้าว่าไหลตายซะ
ให้ฟังหน่อยครับ ไหลตาย
แม่น
ฮ้วย
โอ้ยจะตายโหงเนาะ
ไหลตายตัวนอนตายซื่อตื่นมาก็เห็นแข็งแกแลอยู่
เนาะ อืมครับ
ไหลตายนี่ก็
ฮ้วย
เออ
ถือว่าเป็นตายโหงคือกัน
นี่ไหลตาย
ตาย
ไหลตายไปแต่ว่าหมอนี่คนอายุนี่ก็ประมาณไอ้สี่สิบแปด
ตายๆๆ
อ๋อคนกลางคนเนาะ
สี่แปด
หมอนี่สี่สิบแปดแต่ว่าบอกมาบอกเด็กผู้ใหญ่มันบอกเจ็ดสองเก้ากับเจ็ดสี่
อืม
อายุสี่สิบแปดปี
อายุสี่สิบแปดปีปีหน้าเอาแต่ว่าหังมาบอกเด็กว่าเจ็ดสองเก้าเด้อพ่อใหญ่ว่าซั่นมาบอกเด็ก
เจ็ด
เจ็ดสองเก้ากับเจ็ดสี่
เออ กับเจ็ดสี่
ครับ
มาบอกเด็กฝันฝันนอนนี่ก็ฝันเกี่ยวอีก
ฝันฝันแต่มื้อใดพ่อ
แต่ว่าตัวตัวฝันนี่ฝันไว้ไว้นี่แต่ว่ามันตายแต่บุญออกแต่ไอ้ไปงานศพมันแต่วันพฤหัส
โอ้แต่วันพฤหัสที่ผ่านมา
เออของได้มานี่ได้มาวานนี่ได้เด็กตัวนี้วานนี่ขึ้นวานนี่วัน้นี้
โอ
มื้อนี้วันหยัง
อืม
มื้อนี้วันก็วันพฤหัสคือกัน
วันพฤหัสก่อนน่ะเนาะครับ
พฤหัส
แม่นพฤหัสก่อนก็เมื่อไหร่วันพฤหัสนี่อีกซะ
อ๋ออาทิตย์หนึ่ง
โอ้ ครบรอบ
ครบรอบ
ครบรอบอาทิตย์
ครับ
อ๋อ
นอนไหลตาย
นอนได้ตาย
ผู้ลางคนก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เป็นหยังล่ะ
หัวใจล้มเหลว
สิพี่หน้ามึง
หัวใจล้มเหลว
มันมาให้เด็กนี่ละตัวนี่ละ
อืม
นอนเนี่ยมายามแดงมามานอนฝันมาก็บ่ได้ฝันเกี่ยวมันบัดมาฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี่พ่อลุงมาสั่นคอยสิบอกเด็กเจ้าเด้อว่าสั่นมาฮอดมาจับขาตัวขาตัวตัวขาตัวขาขาดนี่ล่ะ
อืม
อืม
เออของคนขาพิการเนาะ
ครับ
อ๋อครับ
มาจับ
อา
ผม
ขาขาดขวายหน้าขวายหลังหัวมึงหยังเนี่ยนี่ว่าสั่น
จับเขย่า
มันขากูสิหลุดเด้อว่าสั่นขากูคอยสิบอกเด็กเจ้าว่าสั่น
อืม
คอยตายคักกันแล้วว่าสั่น
โอ้รู้อีกอืม
ห่วย มึงตายแล้วคอยสิ
เจ็ดมื้อ
ครับอือเจ็ดมื้อ
บอกเด็กมึงสิบอกเด็กตัวไหนว่าสั่นเจ็ดสองเก้ากับเจ็ดสี่เด้อพ่อลุงว่าสั่น
ครับ
ซื้อรวดว่าสั่นออกตัวได้ว่าสั่น
ออกโลด
เออ
อืม
เจ้ามาหัวเจ้าของว่าเอ้ามันคือฝันจังไดฝันบ่ผีอ้ามีแต่ผีตัวมาบอกเด็กกูนี่ว่ากูมึงเป็นหมู่ผีเหรอเด้
ครับ
เป็นหัวหน้า
แม่น
ครับๆ
ของพ่อใหญ่ก็เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองแล้วเด้อายุบอกง่ายซะ
อืมเจ็ด อายุเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองปี
นำมาหัวหน้าผีว่าเด้อ แม่น
ครับ
อืม
เจ็ดเอ็ดเจ็ดสิบสองอย่างแล้ว
ครับ
นี่พี่นาเอาเด้อ
พิจารณาเอาครับ
พิจารณาเอา
มักแรงแล้ว
แม่น
ครับ อายุผู้มาเขย่าน่ะ สี่สิบแปด ปี
แม่นสี่สิบแปดปี
อายุพ่อเสี่ยงนี่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองปี
เออเจ็ดสิบสองอย่าง
ถ้าตัดได้นี่ก็
ครับ
เออ
ถูกนี่
ถูกคือกันครับ
ก็อยู่
เจ็ด
นี่อายุ
หันละเจ็ดเอ็ดเจ็ดสอง
สองเก้านี่
ครับ
อยู่ร่วมกันนะเบิด
อา
อืม
นี่แต่พี่หน้าเอา
แม่นๆ ๆ ฝันจั่งใดอีกครับบาดนี้
ก็เท่านั้นแหละฝันเท่านั้นฝันตัวสิมีเด็กไม่เวอร์
บ่
ม่วนก็ฝันไปซื้อฝันจักฝันเนี่ยได้จำบ่ได้
อืม
ตัวฝันจำได้คือฝันว่าหมอนี่มาบอกไงดอก
เพิ่นมา
ครับ
เพิ่นมาจับเขย่า
อืม
แม่มาจับขาขาทั้งขาขาดนี่นะจับกลัวอยู่
ขาเลย
อืม
ผู้รู้ผู้รู้ว่าซั่น
ไสรื้อให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ เปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ครับ ครับ
จับดึงเลยบ่
เปิดเปิดให้เห็นเบิ่งจักหน่อย ปึ๊บ ๆ นั่น เออ
นี่นี่นี่
บัดห่า เอฟ ซี เพิ่นขึ้นมาใหม่เพิ่นจะบ่รู้นะครับ
แม่นี่
แหน่ขาขาดจั่งใดคือยังเห็นอยู่
อา
พัดสิว่าเนาะครับพ่อเทือง
นี่ขาขาดนี่
อา
อืม ผ่านศึกบ่ครับพ่อ
ทหารผ่านศึก
อ้าวบ่เป็นหยังครับบ่ต้องไปถามคุณพ่อดอกเรื่องส่วนตัวของเพิ่นนะครับ เอฟ ซี ได้ตัวเลขแล้ว งวดนี้ครับ
โอ้เพิ่นมาเพิ่นว่ารู้จักแล้วว่าเจ้าของตายแท้แล้วเพิ่น
อันผี
แม่นคอยตายคักก็แล้ว
ว่า
ไอ้จอยกล้วยยังมัน
ผู้ลุงว่าซั่น
อืม
คือขาด
มันก็สิรู้แหล้วเนาะ
อ่าน
ในเจ็ดมื้อแล้วเนาะ
แม่น ๆ ครับ รู้แล้ว
อืมเจ็ดมื้อรู้จักเจ้าของแล้ว
ใหญ่
อืม
ว่าเจ้าของเสียชีวิตแล้ว
ตายได้เจ็ดมื้อค่ะ
ครับ
อืม เจ็ดมื้อตั่วจั่งจากวันพฤหัสนั้นมาฮอดพฤหัส
ตั้งเจ็ดหมู่พฤหัสไปก่อนเฮาไป
ค่ะ
นี้
ไปส่งสการ
อืม
อ๋อ
ก็มาฝันเมื่อคืนนี่มันประหัต
อื
อ๋อ
ม
คันสุกเอิ้นเด้อ
มาฝันเกี่ยวแกก็บัดนี้
ครับ
ค่ะ
อั่น ผีเด็กน้อยตกน้ำตาย หลานตกน้ำตายนี่เขามาเข้าบ่
ว่าบ่มีกี่ดีมีกี่ดีมันไปเกิดได้แล้วคือบ่มาเข้าฝันเลย
มิดจีดิม มาบอกแล้วก็หนีเลย
<chuckles> มาเข้าฝันเลย
แม่น
อืม
ครับ
ก็สมมุติว่า
บอกแม่นเดะเนาะบอกเข้า
สมมุติว่าบ่บ่บอกแล้วก็สิหนีไปเกิดเพิ่นว่าเนาะ
ป้าเช้านี่
แม่นมันทีนี้ไปเกิดคือเก่านะ
อืม
บ่มาอีกเลยโอ
ครับแม่นๆครับพ่อเทือง
้
อะ ตัวเลขครับคุณพ่อ ถือให้ เอฟ ซี ไว้แคปหน้าจอเลยงวดนี้ครับ หนึ่งสิงหา
แต่ว่ามันแปลกอยู่ครับ แปลกตรงที่ว่า พอ พ่อเซียงญาติพี่น้องเพิ่นส่วนมากมีแต่ตาย
ไม่ได้ตายแนวนี่
ตายแบบผิดผิดประเภทเนาะ
แม่น แม่น ๆ ครับ ๆ
ตายคล้าย ๆ ว่าคันเว้าความเป็นจริงก็ว่าตายโหงนั่นล่ะ
แม่นตายตายโหงผม
อืม
ครับแม่นหัวใจล้มเหลวก็แม่นตายโหง
ตายแบบ เขาเอิ้นว่ามีบุญหลายได้อล่ะพวกนี้แนวนี้ตายบ่ได้
มันบ่เจ็บบ่ปวดเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ไข้ได้ป่วยนอนตายไปเลยเขาว่าเขาว่า
แม่น ก็ ก็ดีแนวหนึ่ง
เออ
ก็ดีแนวหนึ่งเพราะว่ามันบ่เจ็บบ่ปวดบ่ทรมาน
มันบ่ได้ แม่น แม่น
คัน
ครับ
มีตายแนวนี้เลย
ผู้เป็นเป็น คันผู้เป็นอันนั้นเป็นมะโรคมะเร็งเป็นอันนั้นอันนี้บัดคือจั่งนานตายโอ้
โอ้ยแม่น
ซ้ำสิตายเนาะพ่อเนาะ
เจ็บซ้ำสิตายเจ็บปวด
ครับ
เออ เจ็บปวดซ้ำสิไปนอนโรงบาลจักหมอใส่ยาจักใส่สายยาง
แม่น
อ้าวครับ
ใส่หยังแหน่เอ้า
เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับ
ไผมักก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ
ขอบคุณครับพ่อเสี่ยงขอบคุณครับ
สาม สองหนึ่งพ่อ
ตัวเลขของพ่อเสี่ยงครับ เอฟ ซี เนาะ พ่อเสี่ยงครับเลข สาม ตัว เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้า ครับ สอง ตัวนี่เป็น เจ็ดสี่เจ็ดสี่ ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อเสี่ยงของเฮาครับ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มื้อนี้ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อเสี่ยงพระเอกหมอลำครับ หรือว่าอาจารย์เสี่ยงล่ะครับ เอฟ ซี เนาะเป็นผู้ที่มีเส้นครับฝันแม่นครับ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้ครับ ญาติพี่น้องครับญาติพี่น้องเพิ่นนอนไหลตายว่าซั่นครับ เสียชีวิตได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะครับ เอฟ ซี มาดึงขาพ่อเสี่ยงบอกเลขสามตัวสองตัวครับสิให้รวยว่าซั่นครับงวดวันที่หนึ่งสิงหานี่ครับสิเป็นเด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะพ่อเสี่ยงพร้อมแล้วครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้อง ไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ